สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนนันทนานะครับท่านผู้ชม ผมจะมาดู พญานาคทั้งห้าพระองค์นั่นเอง
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่สวนนันทนานะครับผม ซึ่ง อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพานะครับผม เข้าไปดูพญานาคนะครับผมนี่ตอนนี้คือเราอยู่ด้านนอกนะครับ เรายังไม่ได้เข้าไปด้านในกันนะครับผม
มีพระนาคปกด้วย
นี่
พญานาคแต่ละองค์ก็จะมีชื่อ
อ๋อโอเค เดี๋ยวน้องให้น้องพีเดินนำเข้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ
ขึ้นบันได
ก็ ขึ้นบันไดนะครับผม
แล้วก็มีขึ้นบันไดอีกสอง ขึ้น สองราวขึ้น
นี่นะครับผมนี่คือด้านหน้านะครับขององค์พญานาคนะครับผม
พระนาคปกอาจจะดูเอียงๆหน่อย
ไหนดูซิ อันนี้องค์สีเขียวนะครับ จะเป็น เจ้าย่าพญานาคินี ก้อนทองนะครับผม อันนี้คือองค์สีเขียวนะครับ
ใช่ องค์ย่าก้อนทองก็ได้ชื่อเล่น
ส่วนองค์สีทองนะครับผม จะเป็น ปู่พญานาคราช ปู่ทองคำนะครับผม
โอเคได้เวลาไปลอดท้อง
โอ้งดงามสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับ
ต่อไปเราจะมาไหว้แล้วก็มาลอดท้อง
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะน้องพีครับ
ใช่จะไปลอดท้อง
นำเข้าไปเลยนะครับ
ขึ้นแล้วไปลอดท้องก่อน จากหางไปหัว
สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ เยอะนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ
ต้องมาลอดท้องก่อน
เดี๋ยวน้องพีเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องมาลอดท้องเลยนะ
นี่ เดี๋ยวน้องพีเดินเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับผม
ไม่เขาให้ลอดจากตรงนั้น
ลอดจากตรงไหนครับ
ตรงเนี้ย
ด้านนี้ก่อนเนาะ
ต้องลอดจากหางไปหัว
ลอดจากหางไปหัวนะครับ โอ้ใหญ่โตมากๆเลยนะครับผมน้องพีเดินเข้าไปเลยครับ นี่ น้องพีก็เข้าไปแล้วนะครับ น้องพีเดินเข้าไปเลยนะครับ
ที่ออกตรงนู้นทองนะ
อันนี้จะเป็นองค์สีทองนะครับผม ด้านนู้นเป็นองค์สีเขียวนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้ามาโอ้ข้างในนะครับผมอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับผม
นี่
องค์ใหญ่มากๆเลยนะครับน้องพีเนาะ
ดู
นี่ดูน้องพียืนนะครับผม ใหญ่มากๆเลยนะครับผม
ใหญ่มาก พุงก็ใหญ่ดูพุงสายตามองมา
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันนะครับ ด้านบนเนี้ยก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมก็จะมีองค์
มีสีดำกับสีขาว
เป็นพระนาคปกเนาะน้องพีเนาะ นี่แต่ว่าดูองค์นี้ก่อนครับ อันนี้จะเป็นองค์สีดำนะครับผม
ใช่ดำกับขาว
องค์สีดำตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อันนี้จะเป็นองค์สี
ขาว
ขาวออกฟ้าๆเนาะน้องพีเนาะ
ใช่ ขาวกับฟ้า
นี่ สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ
ยังไม่ได้ลอดสีเขียวเลยเนี่ย
น้องพีจะลอดสีเขียวใช่ไหมลอดเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม
นี่อันนี้ก็คือตัวกัน
ก็คือลักษณะองค์ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ใช่การม้วนเหมือนกัน
ก็คือคนละสีนะครับผม
ใช่องค์เดียวกันด้วยแต่แค่เปลี่ยนชื่อ
สวยงามมากๆเลยนะครับ
เราไปแล้วขึ้นไปด้านบนดีกว่า
ที่เราได้ยินเสียงนี้เป็นเสียงของน้ำตกนะครับผมซึ่งอยู่ด้านบนนะครับผม
ใช่เป็นน้ำตก น้ำตกอยู่แอบ
น้องพีครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผม
อันนี้สีขาว
น้องพีเดินขึ้นไปเลยครับ
ดูหางใหญ่มาก
ใช่หางใหญ่มากๆเลยพี่ลองกางแขนดูสิ
เหมือนตัวเท่าตะแบงเลย ต้องยืนบนต้น
โอ้ใหญ่มากๆเลยเนาะพี่เนาะสวยงามมากๆเลยนะครับผมสีสันนะครับ
ใหญ่กว่า
น้องพีครับเดี๋ยวเราขึ้นด้านบนเลยนะครับ
อันนี้คือสีดำ
อันนี้ก็สีดำเนาะ
สีดำออกแดง
สีดำออกแดงๆนะเป็นครีบสีแดง
ๆไป
องค์ท่านองค์ใหญ่มากเลยนะครับ
ดูยาวมาก
น้องพีเดินขึ้นไปเลยครับ
ยาวมาก
นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับผมวันนี้ค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับผมน้องพีบอกว่าใหญ่มากนะครับ
โอ้ คนน้ำด้วย
พญานาคด้านบนนี้สามารถอันนี้น่าจะเป็นไฟหรือว่าเป็นพ่นน้ำไม่แน่ใจนะครับผม
น่าจะเป็นการพ่นน้ำ
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ
ไป
เดินขึ้นไปเลยครับ
โอ้ใหญ่มาก ด้านบนคือพระนาคปก
ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นพระนาคปกนะครับผมองค์สีทองเลยนะครับผม
ใช่ชื่อ
สวยมากๆเลยนะครับ
พญานาคสีทองชื่อพญาอนันตนาคราช
พระพุทธรูปที่เรามองเห็นนี้ครับผมชื่อว่าพระพุทธ นฤนาถประชาบดีนะครับผม เป็นองค์พระนาคปกนะครับ
ที่มีทั้งฉัตรทั้งพญานาค
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับผม รอบๆนะครับ เดี๋ยวน้องพีนั่งไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้น้องพีก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆซิจะเป็นยังไงบ้าง
พญานาคตัวใหญ่ขนาดนี้ชื่อว่าพญาอนันตนาคราช
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
พญาอนันตนาคราช
พญาอนันตนาคราชเหรอ
ใช่ ชื่อของพญานาค นี่ดูฉัตร ฉัตรของพระ เข้าไปในตัวพญานาคเลย
ส่วนด้านนี้นะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น องค์ปู่ขาวนะครับผม ก็คล้ายๆกับปู่ชีวะโกมารภัจนะครับผม
เป็นสีขาว เป็นหินอ่อน
เป็นสีขาวเนาะ
หินอ่อนสีขาว
นี่เป็นหินอ่อนนะครับผมสร้างจากหินอ่อนนะครับผมสีขาวนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาดูพญานาค ข้างหน้าปกก่อน หน้าปก
เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนนะ
นี่
อะไรครับ เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ดีกว่าครับลุง โอ้ดูนะครับผมสวยงามอลังการมากๆจริงนะครับผม
โอเค
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับน้องพีเนาะซึ่งทีแรกเราคิดว่า ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะครับผม
โอ้ใหญ่มาก
แต่พอเรามาดูของจริงนี่โอ้โห ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ก็เข้ามาที่นี่ก่อน
อลังการจริงๆครับผม
มาดูหาง
สร้างได้สวยงามมากๆเลยนะครับ
นี่คือด้านหลัง
ที่สวน ชื่อว่าสวนอะไรนะครับน้องพี
สวนนันทนา
สวนนันทนานี้นะครับผมก็ เป็นเหมือนกับสวนส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ไม่ใช่วัดนะ
ไม่ใช่วัดนะครับผม
เป็นสาธารณะ
ซึ่ง เป็นเหมือนสวนที่เป็นของเอกชนก็คือเปิดให้เข้ามาชมได้นะครับผม เป็นร้านอาหารเนาะพี่เนาะ
อันนี้เจ้าแม่กวนอิม
อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเจ้าแม่กวนอิมหน่อย เจ้าแม่กวนอิมนี่นะครับผม อันนี้ก็ทำจากหินอ่อนนะครับ หินอ่อน
เป็นหินอ่อนสีขาว
สวยงามมากๆเลยนะครับผม แกะสลักได้อ่อนช้อยมากๆเลยนะครับ งดงามมากๆเลยนะครับผมอันนี้ องค์ท่านนะครับผม
สูงมาก
มีความสูงนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่
น้องพีครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับผม
เทียบตัวพีกับพญา
เดี๋ยวน้องพียืนตรงนู้นหน่อยสิครับไปยืนตรงนู้นหน่อยครับ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะครับผม
ไหลยังไม่เท่าเลย
อลังการสุดๆเลยนะครับ น้องพีครับ
ว่าไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงไหนก่อนดี
ไปด้าน
เดี๋ยวนะ
ไปด้านไหนก่อน
เราจะลงไปตรงนี้นะครับผมทางเดิมนะครับแล้วเราก็จะไปดูน้ำตกกันนะครับผม
ใช่
น้องพีครับเดินไปเลยครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับผมของพญานาค สีดำกับสีฟ้านะครับ มองจากด้านบนลงข้างล่างนะครับผม
จริงๆเขาบอกว่าตัวนี้
ก็มีความสวยงามมากๆเลยนะครับผม
จริงๆเขาบอกว่าตัวนี้คือสีขาวนะ
อ๋อจริงๆเขาบอกว่าตัวนี้เป็นสีขาวเนาะ
ใช่แต่เขาทาสีฟ้านี่ก็คือเงา ลงแสงเงาพญานาคด้วย
สวยงามมากเลย
ก็เลยเป็นแบบนี้
อันนี้คือองค์สีดำนะครับผม สีดำนี้ก็จะ ทาสีออกสีทองด้วยนะ
ใช่
มีสีทองตรงนี้แล้วก็
ดูตรงกำไลคอพญานาคจะไม่เหมือนกันนะมีสองตัว
ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นลายใบไม้
โอ้ใหญ่มากๆเลยนะครับผมว้าว
ไปแล้ว
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
โอ้ยไม่ค่ะ
โอ
เราจะไป้
สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่คือเรามานี้ ช่วงนี้ก็
เย็น
5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเดิน
ดูกำไลตรงนี้เป็นลายดอกไม้นะ
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
สีขาวนี่เนาะก็จะเป็นลายดอกไม้
ใช่กำไล และออกมาได้
ส่วนสีดำนี่ก็จะเป็นลายอะไรครับน้องพี
เป็นใบไม้
เป็นใบไม้เนาะ โอเค
ใบบัว
น้องพีครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้ครับลูก ดูทางนี้ก่อนไหม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินดูด้านในนะครับผม
ตรงนี้
ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นน้ำตกนะครับเดี๋ยวน้องพีเดินนำหน้าไปเลยครับ
ใช่ ถ่ายรูป
โอ้โหบอกว่าบรรยากาศนี้ ร่มรื่นมากๆเลยนะครับผมซึ่งเขาตกแต่งสวนไว้ ได้สวยงามมากๆเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นที่นั่งนะครับ
เหมือนเราอยู่ในป่าจริงๆอ่ะ
ใช่นี่คือเหมือนเราอยู่ในป่าเลยนะครับผม
แล้วมองออกไปแล้วก็เห็นตัวพญานาค เห็นเจ้าแม่กวนอิมนิด
สวยงามมากๆเลย
ๆดูด้านหลังเลย
อันนี้มองลงไปข้างล่างก่อนนะ
ใช่
นี่เป็นโขดหินนะครับผม
สูงมาก
น้องพีครับเดินมาทางนี้ก่อนครับลูก
ตรงนี้เหมือนเป็นป่าจำลอง
ใช่ก็คือจัดสวนให้สวยงามนะครับ
ตรงนี้เป็นทางลงชันๆ ตรงนี้เป็นทางลงทั่วไป
เดี๋ยวเราจะพาเดินเล่นนะครับผมเป็นสวนนะครับผม
นี่มีน้ำตกอีก
ก็มีน้ำตกขนาดเล็กนะครับ ก็สามารถมองเห็น
พระนาคปก
พระนาคปกได้นะครับผมแต่ก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่า
ต้นไม้บัง
ต้นไม้เยอะ <laughs> ใช่
โอ้ เยอะจัง ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วแต่ยังไม่มืดมากตอนนี้ ตรงนี้มัน
ตรงนี้น่าจะสุดแล้วนะครับลูก
ใช่
เดี๋ยวเราเดินไปทางด้านหน้าดีกว่าเนาะ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ตรงนี้เปียก
เดี๋ยวเราจะไปออกด้านหน้าดีกว่า นี่ไงรถเราจอดอยู่ตรงนี้ นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่อยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าเลยนะ
ต้องไปใส่รองเท้า ตอนนี้ที่เราเห็นเรายังไม่ใส่รองเท้าเลย เขาให้ถอด ไม่คิดว่าพญานาคจะใหญ่ขนาดนี้
น้องพีคิดว่าเป็นยังไงครับ
ตัวกลางๆประมาณเท่าเนี้ยตัวกลางๆเท่าเนี้ยจริงๆ
ตอนที่น้องพีดูนะครับผม ดูพญานาคนะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะตัวใหญ่โตขนาดนี้นะพี่เนาะ
ใช่มาดูจริง ใหญ่มาก
พอดูของจริงนี้ใหญ่โตมากๆเลยนะครับผม
ใช่ ดูลอดท้อง
ซึ่งบางที่ที่เราไปดูมานะครับผมดูพญานาคนะครับ
ก็ใหญ่
ก็ใหญ่อยู่นะแต่ว่า อันนี้ก็ใหญ่เพราะว่า
ใหญ่แบบกลาง
ใช่ความยาวก็โอเคเลย
ๆยาวแบบพอดีพอดี
ใช่ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวน้องพีเดินลงไปเลยครับ เดี๋ยวคุณไปถ่ายข้างบนนะ น้องพีก็เดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ
ไฟแล้ว
ใช่อันนี้คือเปิดไฟแล้ว
ปากพญานาค
สวยงามมากๆเลยนะครับผม
เปิดไฟ
พญานาคสีดำเนาะพี่เนาะ
ใช่กับสีขาว
กับสีขาวเนาะ
แม่ตัว
ตอนนี้คุณแม่กับน้องพีก็เดินตามมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินลอดท้องของพญานาคกันนะครับผมพี่จะลอดท้องพญานาคองค์ไหนครับ
เอาสีเขียวก่อน
องค์สีเขียวก่อนเนาะ นี่คือพญานาคสีเขียวนะครับผมน้องพีจะเดินลอดนะครับเดินเข้าไปเลยครับ ใหญ่มากๆน้องพีบอกว่าใหญ่มากๆดูตัวท่านครับผม อันนี้จะเป็น พญานาคินีก้อนทองนะครับผม
ใช่หรือว่า
เดี๋ยวเราเดินมาข้างหน้านี่ครับ
สีออกลุ้งๆเลยนะเนี่ยไว้สี
ดูหางท่านนะครับผมโอ้โห
ใหญ่มาก
ใหญ่โตอลังการสุดๆเลยครับสวยงามมากๆนะครับผม
ดูหน้าตาเหมือนกันมาก
ก็คือ หน้าตาขององค์ท่านนะครับผมก็จะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าแค่ต่างกันแค่เรื่องสีสันนะน้องพีเนาะ
ใช่ ดูการขดอะไรเหมือนกันเลย
นี่คือ ปู่พญานาคปู่ทองคำนะครับผมโอ้ วันนี้น้องพีก็มาขอพรนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามน้องพีแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็ขอพร ให้ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามช่องน้องพีนะครับ ประสบความสุขความสำเร็จนะครับผมมีเงินมีทองมีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสินนะครับผมขอให้โชคดีรับทรัพย์ในวันที่16นี้กันทุกคนนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับน้องพีครับเดี๋ยววันนี้เราจะจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับผม น้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม เย้
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย